สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ DAC ระดับ high-end ถึง super high-end ยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ DAC ยี่ห้อ Rockna นะครับ ซึ่งเป็นงาน handmade จากประเทศโรมาเนียนะครับ ซึ่งโรมาเนียเนี่ยสังเกตได้เลยว่าจะไม่ค่อยมีผลิตภัณฑ์ด้านเครื่องเสียงเยอะมากมายนะครับ แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละแบรนด์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระดับ high-end ขึ้นไปเลยนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นงาน handmade ก็คือ ซึ่งเจ้าของเนี่ยครับได้รับฉายาไว้เลยนะครับว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการดิจิตอลนะครับก็คือพ่อมดในการทำ DAC ออกแบบ DAC คือบริษัทเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1999 นะครับแล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ตัวแรกมาในปี 2010 นะครับชื่อรุ่นว่า Wave Quest นะครับก็คือเป็นรุ่นที่ทำให้คนรู้จักกับแบรนด์ Rockna นี้มากยิ่งขึ้นนะครับและเป็นที่โด่งดัง แล้วก็เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายนะครับแต่ว่า Rockna เนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นผลิตเอาจำนวนหรือทำการตลาดอะไรมากมายนะฮะก็คือจะเน้นทำ handmade แล้วก็ทำในห้องแลบกับคนไม่กี่คนนะครับที่ชอบในการฟังเพลงเหมือนกัน ซึ่งทางคุณนิโคล่านะครับเขาหลงไหลเสียงของความเป็นอนาล็อกแผ่นเสียงจากสมัยก่อนอยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยเขาต้องการความเป็นดิจิตอลเนี่ยครับในสมัยปัจจุบันที่มีรายละเอียดเยอะเนี่ยครับกับอนาล็อกในสมัยก่อนนะครับที่มีน้ำหนักเสียงที่ดี มีเสียงร้องที่เต็มปากเต็มคำนะครับเสียงร้องใหญ่มีความโอ่อ่านะฮะทีเนี้ยเขาเอาตรงเนี้ยมาผสมผสานกันให้ลงตัวมากที่สุด เพื่อให้ได้เสียงที่มีความเป็นอนาล็อกมากที่สุดนะครับครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยครับเขาก็พัฒนาต่อมาปัจจุบันเป็นล่าสุดนะครับก็คือเป็น DAC นะครับรุ่น Wavelight นะครับก็คือเป็น DAC R2R นะครับแบบ Discrete R2R แล้วก็ Bit Chip FPGA นะครับที่ออกแบบด้วยตัวเองนะครับเพื่อมาควบคุมนะครับสามารถทำงานได้ 2 แบบนะครับก็คือในแบบ Notch Mode และแบบ Hybrid นะครับก็คือการทำงานร่วมกันของ FPGA และ R2R นะครับข้อดีของ R2R คืออะไรนะครับ R2R เนี่ยง่ายๆเลยนะครับเป็นเทคโนโลยีเก่าแก่แล้วนะครับซึ่งอยู่ในเครื่องเล่น CD ที่เป็นระดับ High-end ระดับแพงๆในสมัยก่อนนะครับข้อดีของ R2R ก็คือให้เสียงที่มีความลื่นไหลดีนะครับมีความใกล้เคียงอนาล็อกมากเลยนะฮะตั้งแต่ผมได้ทดลองฟังมาจาก DAC R2R หลาย ๆ ตัวนะฮะก็เท้าความก่อนเลยนะครับว่า DAC ในปัจจุบันเนี่ยในการที่เราเอามาฟังเพลง หรือว่าอยู่ในเครื่องเล่น CD ต่าง ๆ เนี่ยฮะก็คือจะมีหลัก ๆ ก็คือมีอยู่ 2 แบบก็คือใช้ชิปกับใช้ R2R นะครับถ้าใช้ชิปเนี่ยก็จะใช้ชิปในตลาดทั่วไปนะครับก็คือ ESS Mytek AKM ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าพอเป็น R2R เนี่ย คือการออกแบบเสียงทุกอย่างอ่ะก็คือ เจ้าของสามารถออกแบบเสียงที่ต้องการได้ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อให้ได้อะไรนะฮะ เพื่อให้ได้ความสมบูรณ์แบบและไม่ติดบุคลิกของชิปยี่ห้อนั้นๆมาเลยนะครับ แล้วก็มาใช้ชิป FPGA ที่ออกแบบเองเนี่ยครับมาควบคุมการทำงานของ R2R ให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะฮะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ทำงานในแบบโหมด R2R 25 บิตนะครับก็คือสามารถรองรับความละเอียดได้ 32 บิต แล้วก็ 384 kHz นะครับแล้วก็รองรับไฟล์ DSD ได้สูงสุดถึง DSD 512 นะฮะส่วน DAC ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทั้ง DAC ด้วยแล้วก็เป็น Preamp ได้ด้วยนะครับจุดเด่นๆเลยก็คือภาค Preamp เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาแบบว่าเล่นๆเลยนะฮะก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างจัดเต็มแทบจะเหมือน Preamp ระดับ High End ทั่วไปเลยนะครับถ้าเทียบคุณภาพเสียงกันแล้วนะฮะก็คือ Preamp เนี่ยภาค capacitor เนี่ยจะเน้นความจุถึง 100,000 ไมโครฟาราดเลยนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากจะอยู่ในระดับแอมป์ high-end เท่านั้นนะครับที่ใส่อุปกรณ์มาขนาดนี้นะครับแล้วก็ภาค output เนี่ยจะเป็นระบบ fully balance ทั้งหมดนะฮะซึ่งภาคอนาล็อกนะครับก็ใช้เป็นระบบ fully discrete นะครับ fully discrete เนี่ยคืออะไรนะฮะก็คือแยกภาค preamp เนี่ยต่างหากเลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับจุดเด่นเลยนะครับก็จะมีภาค analog input ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่อาจจะมีซอสเป็นจากฝั่ง analog นะครับก็สามารถเสียบเข้าโดยไม่ผ่านวงจรดิจิตอลภายในเครื่องเลยนะครับก็คือจะผ่านภาค preamp ที่เป็น analog pure ๆเลยนะครับครับในส่วน digital input นะครับก็จะมีให้ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับก็มีตั้งแต่ optical AES นะครับ coaxial นะครับ USB แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่มาฮิตๆในปัจจุบันเรื่องคุณภาพเสียงเลยนะครับก็คือช่องต่อ I2S นะฮะ DAC ยี่ห้อนี้นะครับในอุดมการณ์ของเขานะครับก็หลักๆ แล้วก็คือนะฮะคือเน้นความแม่นยำจากความเป็นดิจิตอลนะครับเน้นความแม่นยำมากที่สุดนะครับแล้วก็แสดงเสียงในกลิ่นอายของอนาล็อกนะฮะนี่คืออุดมการณ์ของเขาเลยนะครับครับผมส่วนโหมดการทำงานนะครับก็คือเลือกได้ 2 โหมดนะครับคือโหมด NOS และโหมด Hybrid นะครับจุดเด่นๆเลยที่เราอ่ะจะใช้งานกันง่ายกับ DAC Rockna ตัวนี้นะครับก็คือที่ผมประทับใจเลยนะครับก็คือตัวนี้จะไม่มีรีโมทนะครับแต่ว่าการควบคุมการตั้งค่าทุกอย่างนะครับแค่เราโหลดแอป Rockna Wavelight นะฮะเราสามารถโหลดแอปตัว Rockna Wavelight นี่มานะครับแล้วก็เปิดบลูทูธนะครับแล้วทีนี้ระหว่างเครื่องกับโทรศัพท์เราก็จะเชื่อมต่อกันเองนะครับทีนี้เราสามารถ set up ตั้งค่าทุกอย่างได้ในนี้นะครับเพิ่มลดเสียงได้หมดเลยนะฮะซึ่งรวมถึงสำคัญเลยนะก็คือการอัปเดตเฟิร์มแวร์ตรงจุดนี้ครับทำให้ user สามารถใช้งานง่ายไม่ต้องมาต่อหลังเครื่องไม่ต้องมาต่อสายแลนนะครับเมื่อไหร่ที่เราใช้บลูทูธจากโทรศัพท์เชื่อมต่อกันโดยอัตโนมัติเนี่ยครับถ้ามีเฟิร์มแวร์ตัวไหนมาใหม่เนี่ยเขาจะอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เราตลอดเวลาเลยนะครับครับก็ถือว่าเป็น DAC ที่มีความคุ้มค่ามากนะครับผมมองว่าในตลาดเนี่ยครับในทั่วโลกเลยนะครับผมว่า DAC R2R ในระดับราคานี้ครับผมว่าแทบไม่มีเลยครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทำมา handmade ในโรมาเนียด้วยอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยหาภายในประเทศเขาเองนะฮะซึ่งไม่ได้ไปเอาจากภายนอกจาก OEM อะไรมาเลยนะฮะก็คือหาวัตถุดิบอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยแล้วก็ออกแบบด้วยตัวเองทั้งหมดในห้องแลบของเขานะฮะครับก็สำหรับพี่ๆที่ยังไม่มี Preamp นะครับแต่ว่าเรามี Power Amp ดีๆอยู่แล้วตัวนึงนะฮะตัวนี้เหมือนซื้อ DAC นะครับแต่ว่าได้ Preamp มาด้วยนะครับซึ่ง Preamp เขาเน้นมาเลยนะครับเรื่องด้านคุณภาพนะครับด้านภาคอนาล็อกนะครับครับส่วนภาคจ่ายไฟนะครับก็ใช้หม้อแปลงเทอรอยด์2ลูกนะครับแยกระหว่างภาคดิจิตอลและภาคอนาล็อกต่างหากเลยนะฮะสุดท้ายนะครับเราก็จะมาพูดถึงแนวเสียงของ DAC ตัวนี้นะครับหรือว่า Preamp นะฮะก็คือให้พี่ๆนึกถึง CD วาเดียสมัยก่อนเลยนะครับคือน้ำเสียงจะให้มีความเป็นอนาล็อกมากนะครับคือจะมีกลิ่นไอของอนาล็อกจะไม่มีความเจี๊ยวจ้าวนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่เราสามารถรู้สึกได้ทันทีเลยนะครับก็คือมีเวทีที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะเหมาะกับชุดใหญ่ในห้องใหญ่นี่ได้สบายๆเลยนะฮะพอมาปัจจุบันเนี่ยครับ Rockna เนี่ยเขาก็มาพัฒนาว่าต้องให้มีความครบทั้งรายละเอียดในเสียงเพลงในสมัยใหม่นะครับแล้วก็มีน้ำหนักเสียงที่ดีนะครับเหมือนอนาล็อกนะครับแล้วก็มี dynamic ที่ดี มีเสียงร้องที่เต็มปากเต็มคำนะฮะและที่สำคัญนะครับ DAC Rockna ตัวนี้นะครับก็คือให้เวทีที่มีความโอ่อ่ามากนะครับซึ่ง ถ้าเราเล่นกับชุดเล็กๆเนี่ยเราอาจจะต้อง set up ลำโพงใหม่นะครับเพราะว่าความโอ่อ่าของเวทีเนี่ยอาจจะทำให้ชิ้นดนตรีต่างๆนะครับเบียดกันเราต้องขยับลำโพงใหม่นะฮะเพื่อให้รองรับเวทีที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เซตลำโพงใหม่เนี่ยบางทีเราฟังอ่ะพอเสียงมันเบียดเบียดกันเนี่ยทีนี้เวทีมันจะมารวมอยู่ตรงกลางหมดนะฮะสุดท้ายเนี่ยครับเดี๋ยวเรามาทดลองฟังเสียงแรกของ DAC ยี่ห้อ Rockna จากประเทศโรมาเนียนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับในระบบนะครับก็จะใช้ผมใช้ Roon Player นะครับในการเล่นนะฮะแล้วก็ใช้ต่อเป็นช่องสัญญาณ I2S มาเข้า DAC Rockna Wavelight นี้นะฮะแล้วก็มาเข้า Preamp ของ NAT รุ่น Magnetic นะครับ แล้วก็มาเข้า Power นะครับ Power ของ Nat Audio เหมือนกันนะครับชื่อรุ่น Transmitter นะฮะจากนั้นนะครับก็มาเข้าลำโพง Harbeth นะฮะ 40.3 XD นะครับซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะครับเส้นสายทั้งหมดในระบบใช้เส้นสาย Tellurium Q นะครับเป็น Statement Series นะฮะครับก่อนที่จะมาฟังเพลงกันนะครับใครๆที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับตอนนี้ผมก็พยายามทำวิดีโอหลายๆแบรนด์ high-end ออกมาเรื่อยๆนะฮะครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยครับสวัสดีครับ
I put a spell on you because you're mine. You better stop the things you do. I ain't lying. No, I ain't lying. You know I can't stand it. You're running around, you know better, Daddy. I can't stand it 'cause you put me down. Put a spell on you because you're mine.
Because you're mine. Oh, I love you, I love you. I love you, I love you. And I don't care if you don't want me. I'm yours right now. I put a spell on you. Because you're mine. Because you're mine. That's right. Oh, I love you, I love you. I love you, I love you. And I don't care if you don't want me. I'm yours right now. Put a spell on you. Because you're mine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 . I put a spell on you. Because you're mine.
Because you're mine.